ในคลิปวิดีโอนี้พี่โซเจอร์เจอสัตว์ที่มีมูลค่ามากๆมันคือไก่แจ้ที่สามารถฟักไข่ออกมาเป็นของ OP ได้ซึ่งพี่โซเจอร์นั้นได้ไปพบเป็นคนแรกและมีอยู่ไม่กี่ตัวบนโลก Minecraft เจ้าไก่ล้ำค่าตัวนี้ไม่มีแค่เพียงโซเจอร์ที่อยากได้แม้แต่เพื่อนๆของโซเจอร์ก็เป็นที่หมายปองเช่นกันโซเจอร์สุดหล่อจะสามารถปกป้องไก่อันล้ำค่าของเขาไว้ได้หรือไม่ก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอกันน้องๆชอบคอนเทนต์ที่พวกเราทำกันหรือไม่เกม Minecraft ถ้าน้องชอบกดไลค์ให้คลิปนี้รูปไลค์กดใต้ล่างคลิปกดปุ่มแดงๆกดติดตามและกระดิ่งสีทองคำเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาเราลงวิดีโอนะจ๊ะกดกันหรือยังถ้ากดนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับและถ้าพร้อมเนี่ยก็ไปดูกันเลย อ๋อ สวัสดีน้องๆที่น่ารักของโซเจอร์ทุกๆคนด้วยสวัสดีตอนเย็นอีกครั้งหนึ่งพบกับโซเจอร์ในเกม Minecraft เกมสำหรับคนที่พูดเพราะสวัสดีครับนี่คือเกม Minecraft โอ้ยทำไมออกมามืดๆอย่างงี้ไม่ได้เปิดคลิปมามันต้องแจ่มใสซะหน่อย Time set day
โอ้ยคุณมาช่วย
เฮ้ยอย่างไรวะแถวนี้มีแค่บ้านฉันที่ว่าแล้วนั่นบ้านใครเดี๋ยวน่าจะเป็นบ้านคนที่มาสร้างใหม่แน่ๆเลยยังไม่เคยไปเลยเฮ้ยก่อนอื่นเราประกาศรายชื่อผู้โชคดีกันก่อนดีกว่าคนดูและนี่ก็คือผู้โชคดีตอบคำถามโดนใจจากคลิปที่แล้วคลิปเอาชีวิตรอด
โอ้
24 ชั่วโมงในโลกสัตว์ประหลาดน้องธงชัยนาคเสนนะครับยินดีด้วยน้องนี่น้องบอกว่าจะฟาร์มของเอาละไปฆ่าสัตว์ประหลาดแล้วของไปโยนลงลาวา ทำไปเพื่ออะไรฮะน้อง ทำไปเพื่ออะไรแกคิดยังไงวะเฮเบ
ไม่มีความหมาย
<laughs> โอเคอ้าวเราไปกล่องโล่งอะแล้วน้องผู้โชคดีอะเอ้ยเดี๋ยวเราถามก่อนดีกว่าในคลิปนี้คำถามมีอยู่ว่าไก่ล้ำค่าที่ น้องๆจะต้องดูคลิปนี้ให้จบเพื่อจะรู้แนวทางในการตอบอย่าลืมดูให้จบเลยนะน้องๆอาจจะงงว่าไก่ล้ำค่านี่หมายถึงอะไร ดูให้จบก่อนไงก่อนจะตอบคำถามถ้าน้องเจอไก่ล้ำค่าน้องๆอยากจะทำอะไรกับมันนะจ๊ะ อย่าลืมนะลงไปอ่านคำถามด้านล่างได้ใต้คอมเมนต์แล้วตอบกันเยอะๆเลย งงกันสิไก่ล้ำค่าอะไรวะพี่โซเจอร์ดูให้จบก่อนจะได้รู้ว่าไก่นี่มันทำอะไรได้โอ้ ยากจนเหลือเกินมรดกที่พ่อแม่เราเจอให้ไว้ก็ไม่มีเลย มีแค่ เราไก่โง่ๆที่ไม่มีไก่แม้แต่ตัวเดียวแล้วน้องก็โชคดีล่ะไปหาเพื่อนบ้านดีกว่าเผื่อเพื่อนบ้านจะช่วยอะไรเราได้บ้าง
โอ้พระเจ้าช่วยรถถัง
โอ้หวัดดีอ้าวเพื่อนบ้านเป็นอีเพิร์ดนี่หว่าหวัดดีครับพระเจ้า ไม่แจ้งไม่มีวันแกไม่มีทางทำบ้านสวยๆอย่างนี้ได้แกทำได้ยังไง
จะบอกให้ไม่อยากจะโม้ทำบ้านนี้เสร็จภายใน2 นาที
แกทำได้ยังไงแกสร้างสวยกับน้องโลลิอีก
เจ๋งใช่ไหมล่ะ
มีของพร้อมเลยอะ อู้อุ้ย
เตรียมไว้ได้แล้ว
อู้สวยมากเลยบ้านสวยมาก
เฮ้ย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 ตังตังตังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาของไปเอาตังมาด้วย
<laughs> เฮ้ยโอ้โหไอ้สารรู้ร้อนเลยครับแหมมาทักทายเพื่อนบ้านนิดหน่อยบอกเคล็ดลับไปดิครับทำบ้านอย่างนี้ได้ไงคุณน่าจะมีคนมีฐานะเนี่ย
ก็อย่างแรกเลยสร้าง TNT บ้านขึ้นมาอย่างสองจุด TNT บ้านต้องได้บ้านมาแล้ว
สรุปใช้มอดไม่ได้สร้างเอง <laughs> ว้าย
โอ้ย
ผีอ๋
โอ
อมันมนุษย์นี่หว่า
้
อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
คนแถวนี้เหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
อู้คนนี้น่ารักจังเลยอ่ะนี่ลูกใครเนี่ย
โอ้ย
ใช่ครับ
นี่อายุเท่าไหร่เนี่ยหรือว่าไปแค่คนตัวเล็ก
โตเร็ว โอเคแค่เตี้ยเกินไป
โอ้นึกว่าเป็นเด็กแถวนี้คุณบ้านพวกคุณอยู่ไหนกันครับเนี่ย
อยู่นู่น
โอ้ มาทำบ้านแถวนี้เหมือนกันเนี่ยผมมีชื่อว่าคุณผมเรียกผมว่าพี่โซเจอร์นะ
ไม่เรียกได้ปะ
ไอ้พูดดีๆเรียกพี่โซเจอร์ที่บ้านฉันเองดูบ้านฉันสิสวยเปล่า
โอ้ โอ้แล้วมีเตียงกับ้ที่นั่งแค่เนี้ยนะ
โอ
พอดีผมเพิ่งย้ายมา
โอ้
โอ้บ้านพวกคุณอยู่นู่นเหรอ
ใช่แล้วฮ่าฮ่า
ใช่
โอ้บ้านโอ้โห ทำไมเฮ้ย
เอ้ยหลินปิง
โ
โอ้
ปปล่อยวิชาทำไมเห็นบ้านพวกคุณแล้วมันนึกถึงหมู ลูกหมูสามตัววะ
ก็ประมาณนั้นเลยอ่ะ
บ้านฟางบ้านไม้บ้านอิฐ
ต้องมีหมาป่าด้วยไหมเนี่ย
นี่บ้านใคร
มาฉันเองไง
โอ้ช่วยดัง
เจ้านายเฮฟวี่มีคนแปลกหน้าเข้าบ้านเฮ้ย
เฮ้ย
นี่สัตว์เลี้ยงแกเหรอ
ใช่แล้วชื่อว่าคุณอุดอุด
หวัดดีไอ้นี่ใครเจ้าไหน
อันนี้คือเพื่อนบ้านใหม่เราเขามีนามว่ามิสเตอร์โซเจอร์นะ
โอเคคนรู้จักนึกว่าโจรโอ๊ตจะได้กัดตูด
ไม่มีฟันแท้ๆกันยังไง
นี่แล้วนี่บ้านใครอะบ้านอิฐเนี่ย
อ้าวบ้านเราเอง
บ้านหมูคนโต
มีรถถังด้วย สุดยอดไปเลยแล้วนี่น่าจะ
ใช่
โอ้
เป็นบ้านของเจ้าเด็กน้อยใช่ไหม
โอ้แน่นอน
โอ้โหดูธรรมชาติมากเลยฉันรักบ้านหลังนี้มากเลย
เฮ้ย แต่มันรกมากเลยนะ
โอ้พอดีพวกคุณแถวนี้อยากถามว่าแถวนี้พอจะมีสัตว์อะไรแถวนี้หรือเปล่าพอดีผมจะไปล่าสักหน่อยอ่ะ
ไม่มีหรอกเอ้ยแต่หลังบ้านฉันมีอะไรให้ดูนะเห็นปะ
แกทำอะไรหลังบ้านอ่ะ
เออไม่มีอะไร
มาข้างนอกสีมันสดจังวะเดี๋ยวมันเป็นขนแกะไม่ใช่เหรอ
ใช่ตอนนี้โลกภายนอกได้เกิดเชื้อโรคที่มีนามว่าขนแกะออกระบาดแล้วนะ สิ่งใดที่ไปโดนจะกลายเป็นขนแกะ
แล้วแทนทุบกระจกเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เวลาจะแพร่ระบาดเข้ามาทุกอย่างจะกลายเป็นขนแกะ
ใช่
โอเคครับผมขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับเนี่ย
โอ้
เออฉันแล้วพวกเราอ่ะ
พอดีมีของอะไรให้ผมไหมอ่ะผมอยากได้ของฟรีอ่ะผมจนอ่ะ
อ่ะมีแค่นี้เอาไปเอาไป
มี
นี่เนื้อจิงโจ้นี่หว่า
มินี่ อ่ะมินี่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 เนี่ยไป
โอ้ขอบคุณมากเลยเพื่อนบ้านอยู่ไปได้ประมาณ 3-4 วันเลยแหละโอ้ของดีขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยครับ
อุ้ย มันดีเกินไป
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย
ฉันไปนอนบ้านดีกว่า
นี่มันบ่อน้ำ
เก็บข้าวเผื่อจะมีตัวอะไรให้เราเจอเอากลับบ้านเนี่ยมีโรงเก็บสัตว์แต่ไม่มีสัตว์อุ้ยไก่เราเจอชอบไก่อ้าวนี่ไงน้องผู้โชคดีน้องผู้โชคดีเป็นไก่ด้วยว่ะนายธงชัยนี่มันไก่
อ๋อ
ธงชัยด้วยว่ะ
ไก่ชงชัย
อ่ะ
ทำไมมันชื่อไก่ชนเลยว่าไก่ธงชัย มานี่เร็วเอาไก่ไปขายเพื่อนบ้านดีกว่าเพื่อนบ้านอยากได้ไก่เราจะได้มีตังค์ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเนี่ยเพื่อนๆโรเจอร์มีไก่มาให้มีใครอยากได้ไก่หรือเปล่ารับซื้อไก่หน่อย
อ่ะ ไปด้วยสิ
ไก่ตัวเนี้ย
อืม
เอาเปล่าเพื่อนๆไก่ร่างกลม <laughs> อยากมีใครรับซื้อหน่อยนะครับผมจน
กินดีนะเอาไหม
โอ้ไม่เอาอ่ะแค่ไก่
เฮ้ยไก่ ไปหาไก่ป่าเลยนะ
ส่วนฉันเหรอไม่ฉันมีอุดๆแล้ว
ไก่สั่ง KFC เอาก็ได้
คนละไก่อันนั้นมันไก่อันนั้นมันไก่พร้อมกินไก่กรอบ
ใช่ไหม
โอ้หนูก็คงไม่แล้วนะ
ไปดูเนี่ย
โอ้ my god
อร่อยมากเลย
ไม่ใช่ไก่ KFC โอเคไม่มีใครเอาผมเอากลับไปเลี้ยงที่บ้านก็ได้
เออไม่เป็นไรเรามีอุดๆอยู่แล้วอ่ะไม่ซื้อ
โอ้เพื่อนบ้านไม่ซื้อไม่เป็นไรมันเป็นสิทธิ์ของเขางั้นแกอยู่นี่นะเจ้าไก่ธงชัยฉันเห็นว่ามีเพื่อนแกอีกตัวหนึ่งด้วยฉันจะไปเอาเพื่อนแกเข้ามาอยู่ด้วยแล้วกันนะแกอยู่นี่ฮะเดี๋ยวนี่อะไรอ่ะมาจากไหนเนี่ยธงชัยรอนี่กัน <laughs> แหวน Lord of the Rings ปะวะ พระเจ้าคุณทำของตกไว้หรือเปล่าของพวกนี้อย่างโซเจอร์ไม่น่าจะมีได้คุณทำของตกไว้หรือเปล่าอีพาดมาบ้านทีผมไม่อยากได้ของที่ไม่ใช่ของตัวเองอะ
อะไร
ทำของตกไว้หรือเปล่าเนี่ยของพวกนี้มันเป็นพวกของคนมีฐานะเจอไม่ใช่ของโซเจอร์เนี่ยเอาไปทำตกไว้หรือเปล่า
เออไม่อ่ะของเราเองใช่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 โอเคนะไม่ต้องห่วงเมื่อคือเมื่อดีเมื่อวานทำแบบเองกะจะมาปล้นอะไรนิดนึงแต่ว่าเออสงสัยเราน่าจะทำอะไรตกนิดนึงไม่เป็นไรแล้วไปละบ๊ายบาย
ฮะ
ใช่เหรอวะโอเคครับเป็นไงมันก็ไม่ใช่ของโซเจอร์อะ
แหวนเมียน้อยหรือเปล่า
เอาล่ะเจ้าไก่ธงชัยฉันจะเลี้ยงดูพวกแกเองนะเอายกกล่องเข้าบ้านแล้วกันจะได้มีกล่องใช้โซเจอร์ยังไม่มีกล่องใช้ในบ้านเลย
ไงกางเกงใหม่เท่เปล่า
<laughs> กางเกงของฉันที่จะเจอไม่ใช่เหรอ
อุ้ยหล่อเท่
เท่เปล่ากางเกงใหม่เนี่ย
เฮ้ยคุณทำอะไรอ่ะ
ตัดไม้
เพื่อนไปพี่แล้วอะไรในมืออ่ะ
ขวาน
ทำไมมันสีส่องสว่างจังเลยอ่ะ
ของก็ดีแล้วหาหมอเอาไงอ่ะ
โอ้นี่มันทำจากแท่งไฟเลยนะเนี่ย
โอ้
เพื่อนบ้านไม่แต่คนมีฐานะงั้นเลยอ่ะเราเจอบ้านเราเจอมีอะไรดีๆกับเขาบ้างไหมเนี่ย
เอา มีไก่
<laughs>
แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวมาจากไหนเนี่ยไอ้ไก่ธงชัยแกเอามาได้ไงเนี่ย
ฉันว่าไปเยี่ยมเพื่อนบ้านโซเจอร์หน่อยดีกว่า
เออก็น่าสน
เดี๋ยว มาจากไหนวะไอ้ไก่
โอ้
มีอะไรครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ได้ยินเสียงเอะอะมีอะไรเหรอ
สวัสดีทะเลาะกับไก่ครับไม่มีอะไรหรอครับ
โอ้
ใช่เหรอเขาเอาไก่อะไรอ่ะ
เอาเข้ามาดูไก่ได้นะครับ
โอ้ my god ธงชัย
พอดีพวกคุณไม่รับซื้อผมเลยเอามาเลี้ยงแทนอ่ะ
โอ้อย่างนี้สินะ
เออดีแล้ว
พอดีว่าฉันมีของกำนันมาให้อ่ะนะเพิ่งได้สดๆร้อนๆเมื่อกี้เลย
อะไรอ่ะ <laughs> หัวหมู เอามาทำอะไรครับเนี่ย
ไอ้นี่ไงตัวจีนตัวจีน
โอ้ขอบคุณมากเลยครับโอ้ยพอดีผมจะนอนแล้วอ่ะเอาออกกันเลยครับเฮ้ย
โอ้ฉันต้องไปแล้วเลย
ไปออก
โอ้โห มาทำอะไรนี่มานี่
<laughs> เจ้านายฟังเอิร์ธกัดเอิร์ธอยากจะมาออกมาเที่ยวให้เอิร์ธอยู่ที่นี่ได้ไหมขอคืนหนึ่ง
โอเค
เอิร์ธอยากอยู่ที่นี่คืนหนึ่งเอิร์ธอยากอยู่กับเพื่อนใหม่
โอ้ได้เลยได้เลย
โอเค
อยากกินไข่อ่ะอยากกินไข่อ่ะ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวพอมันออกไข่ผมจะไปหาเอาไปขายคุณก่อนคนแรกเลยครับ
ซื้อไข่ได้ไหม โอเค
โอเคครับขอบคุณครับ
แต่ยัง
นะจ่ายล่วงหน้ากันเลย
โอ้ขอบคุณมากโรเจอร์รวยแล้วขอบคุณมากเลยครับ
โอ้นอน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 
เฮ้ยนอนก่อนมันมืดแล้ว
ไอ้เพื่อนบ้านไปกันแล้วไอ้ไก่พวกนี้มันเรียนแปลกๆบ่นอะไรเฮ้ยไอ้หมูนี่ดิจะต้องเอาแกไปอยู่ข้างบนก่อนไม่แกจะได้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นหมายความว่าอะไรอยู่นี่แหละพอตอนเช้าจะส่งแกกลับไปหาเจ้านายแก
อะไรนะ
อ๋อไม่มีอะไรครับพอดีหมูคุณวุ่นวายนิดนึงอะ
ตรงไหน
ไอ้ไก่ธงชัยมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยวะมันมาจากไหนวะเนี่ยไอ้ทองพวกนี้เนี่ย ไก่ธงชัยฮัลโหลแกซ่อนอะไรไว้หรือเปล่า เอาข้าวเลี้ยงแกก่อนเลยเอานี่กินกินนี่ตามมาไก่ธงชัยแกเชื่องแล้วแกยืนอยู่ตรงนี้นิ่งๆเลยทั้งสองตัวเลยฉันจะดูว่าแกทำอะไร เฮ้ยอู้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 ว้าว
ดังคนจะนอน
<laughs> ไม่จริง
ผมจะหลับจะนอน
ต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาฉันเลย
เฮ้ย พี่ เราต้องไปดูแล้วเสียงเอะอะโวยวายน่ะ
ใช่
นอนไม่
ไม่หลับไปดูสิ
นอนไม่หลับเหมือนกันเหรอ
เสียงมันดังเกินไปแล้ว
อะไรมันดังวะ
โอ้น่าจะดังขนาดนั้นเลยนะ
โอ้
เฮ้ยมีอะไรมีอะไรเสียงดังอยู่ได้
โอ้ I'm rich I'm rich โอ้โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยอย่า
เฮ้ยเฮ้ยไปเอามาจากไหน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไร
ของคืนหน่อยครับแล้วของสมบัติผม
ไปเอามาจากไหน
อะไรอ่ะ
ฮะเอาก็ของผมไง
มาจากไหน
รู้แต่มีอะไรเสียงดัง
อ๋อ
เออทำไมเสียงดังอะเฮ้ย
ใจอะไรดีใจอะไร
ไม่มีอะไรครับผมทะเลาะกับหมูนิดนึง
ดัง เสียงดังอะเฮ้ยทำอะไรเนี่ยฮะเสียงดังเสียงดัง
ใช่ เสียงดังมากเลยอะเสียงดังมากเลยเนี่ย
ผมขอโทษครับผมขอโทษที่ส่งเสียงดังนะเพื่อนบ้านพอดี ผมเป็นคนแถวนี้ไม่พอดีเจอผี
โอ้น่ากลัวจัง
ผีอะไรผีอะไรฮะบอกมาผีลักษณะผี
อ๋อมันเป็นผี ผีจูออนอะ มันคานมาหาผมอะ
อ๋อนึกว่าผีพราย
โอ้ ย
ผมขอโทษที่ส่งเสียงดังครับพอดีผมเพิ่งอย่าถือสายผมเลยผมเพิ่งมาที่นี่ผมต้องปรับตัวเยอะเลยอะ
อย่าให้อีกรอบนะ
อย่าให้อีกรอบแล้วอย่าให้อีกรอบแล้ว
โอ้ยขอโทษครับขอโทษน้องเล็กกลับบ้านไป
โอ้อย่างนั้นทีนะโอ้น่ากลัวจังผี
ถ้าเสียงดังอีกคราวนี้ฉันยิงเก็บพุนเนี่ย
แล้วไม่เอาหมูกลับไปเหรอครับ
แกบอกไม่มาส่งพรุ่งนี้เลย
โอเค
นอนต่อแล้วกัน
เมื่อกี้เสียงดังเอะอะไรเอิร์ดกำลังฝันดีเลยโอ้ไม่มีอะไรเจ้าหมูอุดเอาไว้ว่าตอนเช้าอยากจะส่งแกกลับแล้วกันนะ หวีของดีต้องคราฟของแล้วใจรวย I'm rich I'm rich man I'm rich
หิวเฉย
ไอ้นี่มันทำอะไรได้ไหมเนี่ยแหวนเหรอโอ้สุดยอดใส่แหวนแหวนทองคำ
ของรักของข้า
เจ้าไก่ธงชัยเอานี่ไป ทฤษฎีสจะได้ผลหรือเปล่าวะถ้าเอาไก่ให้ของดีออกมาขนาดนี้เอามาผสมพันธุ์กันมันอาจจะได้ลูกครึ่งออกมาทำให้มีความสามารถในการออกไข่ของโอพีได้เหมือนกันนะเนี่ยเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะว่าไม่มีอะไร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 
ได้ยินเสียงเอะอะอีกแล้ว
ผีฉันไม่กลัวผีหรอก
หลับนอนได้แล้วแล้วหมูจะไม่คืนด้วย
เฮ้ยรู้แล้ว โอ้
โอ้
โอ้ย
ย
เป้
เช้าแล้วเหร
เป็นไงบ้างไก่ธงชัยทำไมฉันขนลุกวะไม่ใช่เห็นมันไม่คนแถวนี้เลยแกออกไข่หรือยังอ่ะฉันอยากได้ไข่แกแล้วอ่ะ
โอ้ยวันนี้ไปดูเพื่อนบ้านหน่อยดีกว่า
ออกไข่เร็วแล้วไม่ยอมออกฉันจะผ่าท้องแกออกมาแทน
โอ้ โอ้โอ้หวัดดีคุณเพื่อนบ้าน
มานี่มาเพื่อฉันจะพาแกไปเดินเล่นเอาดิครับเพื่อนบ้านอันนี้หมูคุณ
อะไรนั้นอ่ะ
มาเอากลับไปได้แล้ว
เจ้านายมาแล้วเอิร์ธไปล่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเอิร์ธมาเที่ยวใหม่
อะไรอะไร
นี่ฉันเห็นอะไรอยู่ในที่เลี้ยงสัตว์ไหนเห็นอะไรแบบ
อ๋อ
อะไรอ่ะไม่มีอะไรเนี่ย
เห็นบางอย่าง
โอ้
ผมมีแค่ไก่ลูกไก่ตัวใหม่
เฮ้ยหลอนนะ
นี่น่ารักอ่ะ
น่ารักใช่ไหมครับดูนี่สิ
โอ้ดูสิ
แล้ว
โอ้
อยากซื้อหรือยังครับ
โอ้ ตอนนี้ยังแบบฉันรีวิวรู้แล้ว
โอ้โหเสียดายยังเลยครับแม่
เอานี่ไปเป็นของเล่นกันอันนี้นี่ยกให้
โอ้ของเล่นอยากเล่นขอบคุณมากเลยครับ
โอ้ย
<laughs> ของเล่นกี่บาทกี่บาทครับเนี่ย
ยาไม่เลยครับ 2,000 บาท
โอ้ขอบคุณมากเลยครับเนิร์ฟกัน
น่ะไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แถวเนี้ย
ยังเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยเอ้ยอะไรในมือฉันเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรม่วง
เอ้ยผมขอคือผมทำของตกครับไม่เห็นเอาของคือครับ
อะไร อะไรอะไรเนี่ย
ขอบคุณมากครับโอ้
โอ้ทำมันอะไร
โอ้ย
เฮ้ยโทษที
เอ้ยเดี๋ยวเพชรมาจากไหนเนี่ย
เจ้านายเอิร์ธว่าไก่พวกนี้ไม่ได้แปลกๆ
นั่นสิอยู่ๆก็มีเพชรโผล่มาจากมือฉัน มาไงเนี่ย
โอ้โอ้
เจ้านายเพื่อนบ้านยิงเอิร์ธ
หยุดเลย
ขอโทษครับขอโทษครับพอดี
แล้วก็ของแกคืนไป
โอ้ขอโทษครับออกมาเลยครับออกมาเลยครับผมจะไปขายของครับ
โอ้ขายอะไรเหรอ
โอ้ อะไร
เอิร์ธอยากกินข้าวเจ้านาย
ได้เลย
โอ๊ตอยากจะอาบน้ำโอ๊ตอยากจะไปเที่ยวเดินบิ๊กซีเซ็นทรัลโอ๊ตอยากจะไปดูหนังโอ๊ตอยากจะไปสปาโอ๊ตอยากจะไปแช่ออนเซ็นโอ๊ตอยากจะไป
เรื่องมาก
โอ
ตัดไม้โอ๊ตอยากจะไปขุด
้
โอ้
หิน
โอ้ย
โอ้ยเชื้อขนแกะระบาดจะไปไหน
โอ้
เยอะเกิน
หูขาย
โอ้ช่วงนี้ไปไหนได้บ้างเนี่ยข้างนอก
ผมไม่ไหวแล้วไหนไข่ว่าอยากกินไข่
โอ้เพื่อนบ้านผมมีของที่ดีกว่าไข่มาขายให้คุณ
เอาอุดไปไหนแล้ว
อยากกินไข่อ่ะ
ไม่ต้องถามว่าได้มายังไงเอา
ขยะใช่ไหมเนี่ยโยนอย่างเงี้ย
ขยะอะไรล่ะของดีทั้งนั้นเลย
โอ้อุดอ่ะ
ไม่ดีนะของดีเกาะตายแล้วหายเนี่ย
ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยจะเอาไปซื้อข้าวกินกับไอ้พวกนั้นมันมีข้าว
เอาตัวเองโยนตังค์มาให้เองอ่ะ
ไม่
เอาไป
ไอ้พวกนั้นมันไม่เอาพวกนี้อ่ะมันจะเอาเป็นแบงค์อ่ะ
โอ้ยเรื่องมาก
เล่นอันนี้เสียงเคาะประตูอะไรปะ
ชุดสวยผมขอลองใส่ได้ไหมครับเนี่ยโอ้นี่มันชุดชั้นยศนายพลทหารเลยใช่ไหมครับเนี่ยชุดหล่อ
ไอ้เคาะประตูฉันเริ่มหลอนแล้ว
ไปเอาเดไป
มากเลย โอ้แล้วเอาเครื่องคิดตังค์มาไหม
อันนี้มันเป็นเครื่องย่อยตังค์
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเนี่ยรวมตังค์ก่อนโอเคขอบคุณมากครับแหมมีเครื่องคิดตังค์ให้ด้วย
เจ้านายเฮฟวี่มานี่หน่อยโอ๊ตอยากจะบอกอะไรเจ้านาย
อ่ะ มีอะไร
มีใครขายอาหารให้ผมได้ไหมครับผมมีก้อนตังค์อยู่อะดอลลาร์
มีอยู่
มันไม่พอ
แล้วไม่ซื้อกับเราอ่ะเนี่ยเรามีเนี่ย
ผมอยากได้ของทำ homemade ไม่เอาของเสก
ก็เนี่ย
ไม่ ผมขอกินของคนบนโลกดีกว่าไม่เอาของจากของที่มันมาจากเหนือธรรมชาติอย่างเงี้ย
มันเป็นเหนือธรรมชาติได้ไงวะหลังบ้านเรามีที่ปิ้งเนื้อแกะอยู่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับน้องเละมันยังน้อยเกินไปอ่ะมันนี่มันเป็นปึกเลยอะโอ้อันนี้
โอ้นี่
ไอ
เอา
เนี่ยของนอกโลกเนี่ย
เจ้านาย
อะไรล่ะ
เจ้านายโอ๊ตว่าไอ้ไก่พวกนี้มันไม่ปกติ
ทำไมมันมีอะไรเหรอ
ไอ้ไก่พวกนี้ไม่ได้ออกไข่โอ๊ตเห็น
เปิดประตู
แล้วมันออกอะไรอ่ะรำคาญเว้ย
เงียบไปใช่ไหมเงียบเงียบ
คุยอะไรกันอะ
ไม่เป็นไรครับหมูคุณน่ารักดีผมแค่ลูบคอมัน มันขู่อดอดมันขู่อดอด
อ้าว
โอ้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 
บูบูฉันเหรอไม่ดีเลยนะ
ไปแล้วขอบคุณมากครับเพื่อนบ้านสำหรับเนื้อแคนการู
โอ้ ทำไมดูรวยผิดปกตินะ
นั่นสิ
รู้สึกผิดปกติมากเลยอะแปลว่ามันต้องมีอะไรสิ่งที่แปลกประหลาดเอา
อ้าว
<laughs>
อ้าวตัวที่ถูกตายได้ไง
ดีเรี่ยวแรงไม่มีครับไม่ได้กินไข่
ไม่มีไข่ ผมขอโทษ
รอคลอดนานเลย
อุ้ย
จักรยานฟรี
พวกแกออกไข่ได้หรือเปล่าอ่ะผสมพันธุ์เร็ว
มาแล้วเด้
โอ้สวัสดีบ้านบ้านนี่ดูไก่ผมออกลูกอีกตัวได้หรือเปล่า
เอ้า
เฮ้ยไอ้ธงชัยกลับมานี่เร็วอย่าออกไปอย่าออกไป
เฮ้ย เมื่อกี้อะไรมั่วสวัสดีเจ้าไก่
คุณทำอะไรกับไก่ผมอ่ะคุณไม่ซื้อนี่
ผมมามองไก่คุณนะผมผิดแหละ
โอ้ไม่มีอะไรครับดูได้ครับ
โอ้ อุ้ยเจะตัวน้อย
เฮฟวี่เฮฟวี่
อะไรอ่ะ
ลองชวนมันคุยเดี๋ยวเราจะหยิบไปทีละตัว
อ่ะแล้วจะหยิบไปทำไมอะครับผม
โอ้
เอาเฮ้ย
แล้วจะหยิบไปทำไมอะผมคุณไม่ซื้อนี่
เฮ้ยทำไมอ่ะซื้อได้ปะ
ผมไม่ขายแล้วอ่ะ
เออจะเอาอ่ะ
โอ้ผมขอโทษนะผมไม่ขายแล้วอ่ะมีคนมาจองไว้แล้วอ่ะ
โอ้ยใครจองอ่ะ
ช่วยออกไปแป๊บนึงได้ไหมครับพอดีไก่ผมกำลังจะทำธุระ
ธุระอะไรหมายความว่าไง
ไม่ว่าเลยเนี่ย
เอาออกไปเอ้ยออกไปดีกว่าครับรีบออกไปรีบออกไปครับ
เฮ้ยผิดปกตินะ
รีบฟักเร็วอย่ามา
ไหน
อืม
ฟักต่อหน้าอย่าฟักต่อหน้าพวกมันเข้าใจไหม
อะไรมีอะไร
ไม่มีอะไร
เออเลย
ทำไมคุณ
โอ้
ทำตัว stalker บ้านผมมากเลยเนี่ย
ก็เห็นมันชอบเอะอะเอะอะโวยวายอะไรอยู่ได้โอ้
ข้าวจะต้องเพาะพันธุ์มันให้เยอะแล้วฉันก็จะรวยรวยรวย
ว้าว
ร่ำรวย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 
อะไรรวยๆนะ
อ๋อพ
อะไรรวยๆนะ
อดีผมมีเป้าหมายว่าอยากจะร่ำรวยสักวันน่ะ
โอ้
โอ้
สู้ๆนะ
ว่าพวกแกจะโต
นี่จะเป็นอะไรกับไก่นี่บอกมาทีสิ
โอ้ออกมาแล้ว yes โอ้มงกุฎนี้มันสวยงามมากเลยแล้วใครมาติดพัดลมที่บ้านฉันเนี่ยมีอะไรเอ้ย
What อะไรวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะคุณมาทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยเห็นนะเมื่อกี้
เห็นอะไร
เอ้ยพระเจ้าบางเห็นบางอย่างเราไปดูหน่อยป่ะ
เห็นนะ
เฮ้ย
ตั้งรอจะได้กินไข่เนี่ยอะไรเนี่ยไก่อะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปบอกคนร้องอะไรอย่าบอกใครเข้าใจไหม
เนี่ย
มีอะไรมีอะไรอะไรอะไร
ไม่มีอะไรผมคุยเรื่องค้าขายไก่อยู่
เนี่ย
โอ้โอ้ไข่นะแล้วไหนอ่ะ
อย่าบอกอย่าบอกถ้าบอกเมื่อไหร่แล้วก็แกจะไม่ได้ไข่
กลับบ้านแล้วกลับบ้าน
วางไก่ฉันลงเดี๋ยวนี้อย่าแตะไก่ธงชัยนาคเสนของฉัน
โอ้แย่ละ
คุณผมไม่ไว้ใจว่าคุณผมจะแจ้งตำรวจ
ที่นี่ไม่มีตำรวจหรอกกฎหมายทำอะไรไม่ได้
ไม่เลย
นี่คือเครื่องคิดเลขที่สามารถโทรเรียกโทรออกได้
พระเจ้าเครื่องคิดเลขโทรออก
คุณตำรวจช่วยด้วยมีคนบุกรุกบ้านผม
โอ้ยเดี๋ยวสิโอ้ยทุกคนเพนมีเร็ว
เฮ้ย
ก่อนไปอ่ะฉันมีของฝาก
ออกไปนี่คือการขู่ด้วยปืนเนิร์ฟกันโอ้ขอบคุณมากเลยแต่ผมไม่ดื่มขอโทษนะครับเอาคืนไปครับ
โอ้
ไม่เอานั้นหรือเพลง
อะไรกันไป
ผมไม่ดื่มไม่ต้องมาอ้างว่าดื่มเข้าสังคมนะผมไม่ดื่มครับ
เนี่ยเห็นไหมกิลลี่ดื่มโชว์เลยแหละ
เออ เออ
เห็นไหมไม่เป็นไรเลย
กลับบ้านไปนอนกันดีกว่ามืดแล้วเนี่ย
กลับบ้านกันหมดแล้วสินะงั้นฉันจะนอนละ เอาเฮ้ยมันมีไก่นาคเสียนมาอยู่ในบ้านฉันตัวหนึ่งเนี่ยแกกลับไปอยู่ที่เล้าแกอยู่นี่เลยอยู่นี่เข้าใจไหมเกณฑ์แล้วก็เอาเพชรพลอยออกมาเอาทองออกมาให้ฉันไม่งั้นฉันจะผ่าท้องแกออกมาเลย
พระเจ้าช่วย
โหดร้ายที่สุด
<laughs> ผสมพันธุ์ซะ yes ลูกหลานแกจะต้องออกเพชรออกพลอยออกของมีค่าได้เหมือนแกแน่นอน
โอ้อะไรเนี่ย
คืนนี้ฉันไม่นอนดีกว่าใช่ว่าฉันเฝ้าดูว่าแกเอาของทั้งคืนเลยดีกว่า
โอ้โห
เสียงใครอะอะไรวะเสียงอะไรมันครวญครางอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อกี้ละออกใครออกของออกมาฉันต้องการของ OP จะเอาไปขายแล้วฉันจะได้เปลี่ยนบ้านหลังใหม่ฉันได้กลายเป็นปราสาททองคำ
โอ้พระเจ้าช่วยไก่มันออกอะไรนะ
นี่ฉันจะเอาปืนของเล่นยิงตูดแก
โอ้ย
ว้าวเย่เย่
เฮ้ย
เย่ฉันหลับแล้วได้ของแล้ว
โอ้ my god โอ้อย่างนี้มันต้องประกาศให้ทุกคนรู้มันมีของจริงด้วย
หยุดอย่านี้เธอมาทำอะไรเธอมาทำอะไรที่บ้านฉันเธอทำอะไรที่เล้าไก่
โอ้ ย อะไรไม่มีอะไรนี่โอ้ยหนูจะนอนกลับไปเถอะนะ
เธอทำอะไรเมื่อกี้บอกมาอย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ย
เสียอะไรอ่ะเนี่ย
ทำอะไรอะโซเชียลทำอะไรเฮ้ยทำอะไร
เธอทำอะไร
เอ้ยทำอะไรเจ้าทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำอะไรน้องทำอะไร
เธอรู้อะไรบอกมาอย่างนี้โอ๊ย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 เอาปืนของ
ขึ้นมา
ทำอะไรทำอะไร
เล่นไป
เอ้ย
โอ้ยทุกคนมานี่ทุกคนมานี่
ฝากไว้ก่อน
อย่า
โอ้ทุกคนต้องไม่เชื่อแน่หนูเจออะไร
เป็นอะไรเลย
อะไร
เมื่อกี้ใช่ไหมหนูไปแอบในบ้านของโซเจอร์มาหนูนะเห็นไก่ของโซเจอร์น่ะมันออกของมาเป็นแบบของ OP
ฮะ
อะ
จริงๆนะ
มันออกมาคืออะไรอ่ะ
มันออกแบบโอ้เป็นชุดเกราะอะไรก็ไม่รู้แบบ
Wow.
เยอะแยะหมดเลยโอ้ไม่น่าทำไมถึงรวยผิดปกติ
อย่าไปเชื่อไอ้เด็กนั่นนั่นเป็นแค่เรื่องนิทานหลอกเด็ก
แต่ฉันเชื่อหลังจากไอ้พฤติกรรมนะเมื่อกี้เนี่ยมันได้ยิงมันเกินไป
จะแค่ตกใจว่าไปน้องมาอยู่ในบ้านฉันนะเผื่อน้องมาขโมยของ
เล่มันลงไปดูหน่อยว่ะ
เฮ้ยเราไปดูดีกว่าเราไปขอซื้อไก่ได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูหน่อย
โอ้ยอย่าบุกรุกอย่างนี้สิ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
มีอะไรผิดปกติเนี่ยไก่เนี่ย
คุณมีปัญหาอะไรกับเล้าไก่ผม
ได้ได้
เฮ้ยมันผิดปกติ
มันต้องออกไข่ดูไว้ดูไว้
เอ้ยอะไรเนี่ยนี่เข้าข่ายบุกรุกแล้วนะ
เงียบไปเอาไป
อะไร
อะไร
อะไรอะไรอะไรมีอะไรเฮ้ย
เงิน เอ้ยนั่นไงจริงด้วย
เฮ้ยอะไรน่ะ
โอ้เห็นไหม
อะไรพวกคุณทำไมทำอย่างนี้
นี่ไงไอ้ไก่พวกนี้มันออกของดีขอซื้อต่อหน่อยครับ
ผมขายคุณไม่ซื้ออะผมไม่ขายแล้ว
เอาไปไปไป
ให้หมดตัว
โอ้
โอ้ขอบคุณนะแต่ว่าไม่ดีกว่าครับ
เลย
แล้วเนี่ย
ไอ้พวกนี้มันทำเงินให้ผมได้มากกว่านี้ไม่
ไปมาจากไหนเนี่ย
เอ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณมากนะเป็นรู้สึกดีมากเลยที่แบบคุณมาอยากซื้อแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ขายแล้วอ่ะ
โอ้ทำไมกันล่ะ
ไม่ขายอ่ะนี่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 ไป
โอ้ยโอ้ยทำไมทำอย่างนี้ไม่ขาย
แค่อยากซื้อแค่อยากซื้อแค่นั้นเองอ่ะโอ้ย
ยอด ผมขายพวกคุณไม่ซื้อแล้วมาเอาอะไรตอนนี้ผมไม่ขายแล้ว
แล้วแกก็ไม่คืนเงินฉันเนี่ยนะ
ผมมีสิทธิ์ที่จะไม่ขาย
แล้วผมมีสิทธิ์ซื้อไหม
เราไม่เอาเงินไปวะ
ขายไปแล้วว่า
เอาเงินฝังดินซะเลย
ทำไงดีกันเลยอยากได้อ่ะ
เราแอบไปย่องขโมยไก่ทีละตัวได้ไหม
เออ
เป็นความคิดที่ดีนี่นะ
แล้วเรารอกลางคืนเลย
คุณเพิร์ดผมเอาของมาขายให้ตามสัญญา
เฮ้ยจังหวะนี้มันไม่อยู่บ้านไปเร็ว
ไปไปไป
ว่า
นี่ไงเนี่ยไก่ของผมไอ้ที่ออกเพชรออกพลอยให้อะดูนี่สิ
เราไม่ได้ตกลงกันอย่างนี้นะ
อะไรเจ้าอะไรอะ
เอาไข่
บอกมันไม่มีไข่มันไม่ออกไข่
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ก็จะเอาไข่อะ
ไปหานอกกำแพงเอาในนี้มันไม่ออกไข่
อยากกินไข่ ก็แพงอะไรวะเราก็รู้นายก็รู้อยู่ว่าเราจะไม่สามารถออกไปจากนี้ได้
งั้นเอางี้งานช่วยเปลี่ยนบ้านเป็นทองให้หน่อยได้ไหม
อ๋อ
เนี่ยเอาพวกนี้ไปเลยช่วยเปลี่ยนบ้านเป็นทองให้หน่อย
บ้านทองคำอย่างนั้นนะ
ใช่ผมยอมขายทั้งหมดนั่นเพื่อเปลี่ยนบ้านผมให้เป็นทองคำ
ไปเร็วเร็วขนไปขนไปกลับไปรีบไปเร็วไปไปไป
คุณแล้วคุณจะทำให้บ้านผมเป็นทองได้ไง
นี่ไง
นี่อะไรเนี่ย
ระเบิด
เดี๋ยวว่าเราว่าผม้ว่า
เฮ
ไม่คุณทำอะไร โอ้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 
โอ้ยโห โอ้ my god
ออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกให้หน่อย
เกิดอะไรขึ้นอะไรมันอะไรออกไม่ได้
ช่วยด้วยฉันติดสถานะแต่อะไรก็กลายเป็นทอง
ทองไงเนี่ยตามผมปรารถนาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแล้วฉันติดสถานะอะไรเนี่ยเฮ้ยแตะอะไรเป็นทองเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยพวกคุณทำอะไรเนี่ยเฮ้ยไหนๆก็แตะอะไรเป็นทองอะ
ไปนะ
มันวิ่งไปไหนมันวิ่งไปไหน
เอาพวกคุณไม่อยากรวยเหรอ
มันวิ่งไปที่บ้านเราเร็ว
โอ้ ยไก่หลุดคอก
เฮ้ยเว้ยเป็นทองเป็นทอง
หยุดนะหยุดอยู่
โอ้โห พวกแกผลิตลูกหลานเร็วมากเลย
โอ้
โอ้มีอะไร
แล้วมันไม่กลายเป็นไก่ทองคำบ้างวะ
ไม่จริง
แกต้องการอะไรฉันไม่ขายไม่แต่ตัวเดียวอะไม่แต่ขนมันฉันก็ไม่ขาย
นั่นก็ไม่ต้องออก
นี่อะไรเนี่ย
<laughs> คุณเอาทองที่เหลือไปนะแล้วแต่ผมไม่ขายไก่
นี่ทำ
อะไรกัน
ดูไก่สิผมจะรวยแล้วทุกคน
ฉันไม่ยอมเอาไก่มาฉันอยากได้
เดี๋ยวเอาจริงทองแค่นี้ใช้ไม่ได้นะตลาดทองคำเฟ้อหมดเลย
อ่ะต่อแถวต่อแถวเอาไปตัวหนึ่งคุณเอาไป
โอ้
เอาไปตัวหนึ่ง อันนั้นตัวอีกตัวหนึ่งให้ไม่เอาไป
ฉันยกไม่ได้
เอาไป
ตอนนี้มันออกปกติหรือมันออกเป็นไข่เนี่ย
ปกติ
ปกตินี่คือยังไง
ออกเป็นไข่ไก่ที่เอาไปเจียวกินได้
ยอด
ไอ
ไม่ช่วยไง
เอาไก่ไปจากไหนอะ
โอ้ก็มันหลุดมานี่
เอามาคืนอย่างนี้เย่เธอในไหนเธอทำให้ความลับทุกอย่างหลุดฉันจะไม่ให้ไก่ไม่ได้ตัวเดียวกับเธอ
โอ้ โอ้ โอ้
ฉันจะตีให้ตูดลายฉันจะไล่ตีให้ตูดลายหมันเขี้ยว
โอ้ ย
อย่าทำน้อง
อยู่เดี๋ยวนี้
ฉันอุตส่าห์ให้ไก่แกฟรีนะ
เอ้ยอย่าทำน้องดิเฮ้ย
อย่านะ
ไม่ถอนเลยอะแกต่อยเป้า
เอาเปล่าเอาเปล่าฮะ
เอาเลยเอาเลยต่อยเลยเอาเลย
ไก่ทองคำ
โอ้ตีไปเขา
นี่มันไก่ของฉันไม่ใช่ไก่ของแก
ยิงกันกลายเป็นของข้า
โอ้
โอ
ไก่เกย์
้
โอ้เกิดอะไรขึ้นสงครามกลางเมือง
อย่ามายุ่งกับไก่ฉันไปไกลๆ
หมาบ้า โอ้กลายหมาบ้าไปแล้ว
ฉันจะซื้อรถใหม่ฉันจะขนไก่ฉันไปอยู่ที่ใหม่ละ
แก
แกจะไปอยู่ที่ไหนอะฮะเชื้อโรคยังอยู่เลย
โกหกฉัน
อะไร
อะไรเนี่ยมันออกเป็นอย่างนี้เนี่ยคืออะไรเนี่ย ใครอยู่ไหน
ยิงไก่ทิ้ง
ใครอยู่ไหน
ไปเอาอย่างเฮฟวี่เฮฟวี่มันออกไข่
เฮฟวี่ออกไข่แล้ว
ฮะอ่ะ
เฮฟวี่เฮฟวี่มานี่มานี่มานี่
อะไร อ๋อ นั่นผิดอะไรเนี่ย
เฮฟวี่ออกมาดูนี่ออกมาดูนี่
ใครมา
ไม่มี
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮฟวี่ดูนี่ดิดูนี่ดูนี่
โอ้
ความรู้ทำให้คนตาบอด
ไม่อย่าทำฉันเอาไหม
โอ้ยพระเจ้าอย่ามา
แกเชื่อได้ไงไอเฮฟวี่ออกไข่นะ
พระเจ้า
โอ้ไม่นะนายข้าพระเจ้านะ
พวกเราต้องรีบไปให้ไก่น้อยเราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วไอ้มันมีคนรู้ความลับของพวกแกทำไมฟ้ามืดอ่ะ
พระเจ้าพิโรธป่ะ โอ้โอ้ไม่อย่านะอ้า
แกพยายามหาอะไรตัวมัน
เอาใครมา
ไม่มี
เฮฟวี่ออกลูกเป็นไข่ ฟ้าออกมาเป็นไก่เฮฟวี่
โอ้พระเจ้าได้โปรดหยุดเถอะ
พระเจ้าพอเถอะ
หยุดเถอะครับหยุดโอ้
ก็ทรมานอย่างนี้ต่อไป
ไอ้เพิร์ดมึงปล่อย
เอ้ยไม่
เอาใครมาดิ
เฮฟวี่จัดการดีมันก็บอกไม่ม
จัดการไง
หยุดีมันทีหยุดมันทีห้ามมันหน่อยดิ
หยุด
เฮ้ยแกขโมยไก่บ้านฉัน แกขโมยไก่ฉันใช่ไหมฉันจะขโมยหลินปิงแก
ไข่บ้าเลยนะไข่แคนการูแคนการูบ้าอะไรออกเป็นไข่วะ
เอ้ยไม่มีขายให้หรอก
ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้อะไรอะไรอะไรกันอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีของอะไรเนี่ยของพิเศษเฮ้ย
แกทำอะไรเฮ้ยไม่
โอ้ my god
อย่าทำไก่ฉัน
ไก่พวกเนี้ยได้ดีมากสุดก็แค่ลงน้ำมัน
อะไร ลงน้ำมันอะไร อะไรเนี่ยปรสิตในร่างแกเนี่ย
What the heck What the heck
ดูดดูด
เอามาทำไม
ขอดูดไอ้ขอดูดเลย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
โอ้คุณพระคุณเจ้า
ในเมื่อพวกแกพยายามจะขโมยไก่ไปแล้วฉันจะต้องไม่ได้ไก่พวกแกก็จะต้องไม่ได้ไก่
เออ ว่าไงนะ
จะฆ่าไก่ให้หมดแล้วจะไม่มีใครได้ไปทั้งนั้น
อะไร
นั่นอะไรโรเจอร์ด้านหลังเนี่ยโอ้ยแหละ
เป็นครอบครัวเบเกอร์ไว้เนี่ยมันออกไปมันอ้วกตัวอะไรออกมาเต็มไปหมดเลย มาเดียวมาเดียวแกมากับฉันมานี่แกคือตัวสุดท้ายขึ้นไป
เดี๋ยวเอ้ยแม่ปวดมาต่อ
มีอะไรครับ
แกที่ทำอะไร
ผมจะเอาไก่ตัวนี้ผมจะไปอยู่บ้านหมู่บ้านใหม่แล้วผมไม่อยู่ที่นี่แล้ว
คิดจะหนีจากที่นี่เหรอ
ที่นี่มันสยองสยองสยอง
แกคิดจะหนีจากที่นี่เหรอ
เอามันเป็นสิทธิ์ผมบ้าผมจะย้ายไปไหนก็ได้
อย่าขยาย
แล้วคิดจะหนีออกจากที่นี่ด้วยรถโง่ๆเนี่ยนะเป็นไปไม่ได้หรอก
หรือคุณมีที่ดีกว่านี้เอาเครื่องบินไหมผมก็ได้ยานอวกาศก็ดี
ไม่เอา
เอางั้นก็ไปซะผมจะย้ายไปละ
ไม่ฉันจะไม่ให้แกออกไปจนกว่าฉันจะได้ไข่
ฮะ
<chuckles>
แกสัญญากับฉันไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าจะให้ไข่อะ
ก็บอกไงว่าไอ้นู่นมันออกไข่ <laughs> ได้
ไม่มี มันเอาไข่แคนการูมาให้เราอะ
อะไร
ไม่มีไข่มันที่นี่ไม่มีไข่ไอ้ไก่พวกนี้มันไม่ออกไข่
งั้นแกก็ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพราะแกสัญญาไปแล้ว
ฮะ งั้นเดี๋ยวผมออกไข่ให้แล้วกัน
ไม่เอาน่าเกลียดไม่เอา
แต่
เอาไข่ไก่ดิ
โอ้ย
วัดอะไรวะ
เอาไข่ไป
เอาไข่ไก่ไม่เอาอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
เนี่ยนี่คือเครื่องยืนยันว่าไอ้
อุ้ยโอ้ย
ต่อให้มันมีไข่ไอ้ข้างในมันก็ไม่ใช่ไข่แดงเว้ยอันนี้ดูเนี่ยไข่ในมือฉันเนี่ยเอาป่ะ เอาไข่ไปเอา
ไข่
โอ้เอาไปดูละ
นี่ดูนี่คือความลับไอ้ไข่วินี่มันไม่มีอยู่จริงดู
ฮะ
คืออะไรอ่ะ
ข้างในมันไม่ใช่ไข่มันเป็นไข่ที่ข้างในมันมีของ OP เฉยๆมันไม่มีไข่แดงมันเอาไปกินไม่ได้
ว่าไงนะ
ทำไมกันวันก่อนฉันยังกินไข่อยู่เลย
ละเมอแล้วคุณอะมันไม่มีไข่
มันไม่มีอะไรหรอก
ไม่นะทุกอย่างเป็นความฝัน
<laughs> อะไรนะ
อะไรนะ อะไรเนะ
<laughs>
ไม่มี
มันว่างเปล่า
มันไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีไข่แดง <laughs> เอาล่ะกันโดสำหรับคลิปวิดีโอนี้โซเจอร์ที่มาเจอกับไก่วิเศษไก่ที่ไม่ออกไข่ไม่มีไข่แดงไม่มีไข่อะไรยังไงไม่ได้ของดีก็จบไปเพียงเท่านี้นะจ๋าโซเจอร์ร่ำรวยมากๆเลยทำให้ทุกคนร่ำรวยเนี่ยขอบคุณฉันซะพวกแกเนี่ยดูโอ้โหเพชรทองเม็ดนินจินดาเต็มตัวไปหมด
ธรรมดา
โอ้โหมีสกุลใส่แล้วดูหล่อขึ้นมาเลย
<laughs>
ใครที่ดูมาจนจบแก๊งของโซเจอร์ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับและก็อย่าลืมใครชอบฝากด้วยกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคอนเทนต์ Minecraft สนุกหรือเกมอื่นๆออกมาต่อด้วยนะจ๋าสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนน้องโลลี โอ้โห
โอ้ย
bye bye คนดูหน่อย
บายบาย